ถ้านับตั้งแต่ปี 2549 ที่มันเกิดนปก.ขึ้นมาเนี่ยนะครับมาจนถึงวันนี้ผมว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ขบวนการต่อสู้ของประชาชนในภาคเมืองต่อเนื่องยาวนานและส่งผ่านรุ่นต่อรุ่นอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์การเมืองไทยผมว่านี่คือสิ่งที่มันเป็นผลลัพธ์ร่วมกันของทุกคนนะการต่อสู้มันทำให้การใช้อำนาจนอกระบบแม้ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะที่นี่คือประเทศไทยนะครับแต่ว่าต้นทุนมันสูงขึ้นทุกทีมันต้องแลกมากับอะไรต่ออะไรหลายอย่างซึ่งใครก็ตามที่คิดอ่านจะทำการกันอยู่ต้องประเมินมันอย่างรอบคอบละเอียดอ่อนอย่างยิ่งมันทำให้คนหนุ่มคนสาวมองย้อนไปข้างหลังแล้วเขายังรู้สึกว่ามีความหวังไปข้างหน้าเพราะเขามองย้อนไปข้างหลังแล้วเขายังเห็นว่าไอ้คนรุ่นพ่อรุ่นลุงรุ่นอาเนี่ยมันก็เคยสู้มาล้มลุกคลุกคลานถูกเขาไล่ยิงบ้างเอาไปขังบ้างแต่ว่ามันก็มีคนสู้มาทำให้พวกเขาสามารถที่จะสู้และมองไปข้างหน้าได้ผมว่าถ้าสังคมไทยเดินมาถึงจุดที่คนหนุ่มคนสาวเยาวชนในปัจจุบันหันไปมองข้างหลังแล้วไม่เห็นการต่อสู้ใดๆเลยมาตั้งแต่ยึดอำนาจปี 49 ผมว่าเขาก็สิ้นหวังที่จะเดินไปข้างหน้าเหมือนกันสำหรับผมนะการต่อสู้ของคนรุ่นก่อนๆมันเป็นต้นทุนมันเป็นทุนรอนสำหรับการเดินไปข้างหน้าของคนยุคปัจจุบันเสมอ